หอมอ่ะ สูตรดูดิ
เฮ้ยหอมจริงกลิ่นจริงโอ้เขย่าดึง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 
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ยไส้ล่ะ
ดึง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 
ต้องใช้เทคนิคมือนิดนึง เว้ย
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำขนมครก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะวันนี้จะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำขนมครกนะคะ
อ๋อเอา
ตุ๊กตาตัวใหม่เอามาโชว์ค่ะ
ไหนคะดิซิยกได้โอ้โห
เอ้ยน่ารักไหมคะมาเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ ว่าแม่ปุ๋ยมีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมนะคะ
มีนม
ไม่ใช่นมมันคือกะทิค่ะกะทิได้มาจากอะไรเอ่ย
กะทิ
อ่ามะพร้าว
ถูกต้องค่ะและมีต้นหอมค่ะวันนี้เราจะเป็นหน้าต้นหอมกับหน้า
มะพร้าว
ข้าวโพดนะคะโอ้ตัวนี้เป็นน้ำมันอันนี้ชั่งน้ำหนักค่ะ
แล้วนี่คืออะไร อ๋อทำไมมาต้องมาชั่งน้ำหนักอะคะ
เพราะเดี๋ยวมันจะมีอันนี้แป้งแป้งของเราแม่ปุ๋ยซื้อจากร้านหยกแป้งขนมครกชาววังสำเร็จแล้ว
ช้อน ล้างหยก
อ๋อ
เขาสำเร็จแล้วเพียงแค่เรามาผสมกับกะทิเฉยๆ
โอเค
ล้างหยก
ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนี่เป็นหม้อเขาเรียกหม้อทาโกยากิแม่ปุ๋ยเอามา ดี ไอ วาย เป็นขนมครกแทนนะคะ
น่าจะทำได้เหมือนกันนะเพราะว่านะ
มาลองดูนะเขาบอกว่าใส่แบ่งครึ่งแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งอีกอะ
อ๋อสี่
ครึ่งของครึ่งอะ
หนึ่งในสี่ส่วนโอเค
ตอนนี้พอบอมดูก่อนอันนี้ไปเท่าไหร่ละ
ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกรัมบวกไปอีกสองร้อยห้าสิบนะครับเป็น
โอ้เหมือนมะพร้าวเลยอ่ะ
สี่อ้าวหนึ่งร้อยแปดสิบสองเป็นสี่ร้อยสามสิบสองนะครับอ่าแป้งเท
แต่มันลายไป
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเบาๆไปอีกอีกนิดนึงอีก หยุด
โอเคนะ
อีกนิดนึงอีกนิดเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ
พอยัง
พอโอเคโอเคเกินมาอุ๊ยเกินมานิดนึง
โอเค อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
คือแป้งที่แม่ปุ๋ยใช้มันเขาเรียกว่าผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาเพียงแค่ผสมกะทิก็ได้เป็นขนมครกเลย
เสร็จแล้วเหรอเอ้ยง่ายมากเลยอ่ะ
ที่จริงคือที่จริงอ่ะมันมีส่วนผสมต้องเป็นมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดแป้งสาลีน้ำตาลกลิ่นปรุงแต่งอะไร
อ๋อมันวุ่นวายซื้ออย่างนี้สำเร็จรูป
ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ยง่ายมากเขาบอกให้ใส่หมดเลยเหรอแม่ปุ๋ย
ง่ายมาก ใช่แม่ปุ๋ยตวงแล้วคือ
อ่ะลองดู อ๋อมันต้องอย่างนี้สิมันต้องเหลวๆไง
เหรอ
เออ
ตวงแล้วว่าต้องใช้กะทิกะทิเท่านี้ต่อสัด
อ่ะ
ต่อแป้งเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แม่กลัวมันเยอะเกินไปอ่ะ
เอาใส่ไปเถอะเออเออพอก่อนก็ได้
คนก่อนไหมคนก่อนไหมหนูยิ้มคนก่อนลูก
เอา
ยิ้มคนก่อนคนก่อน
ไหนมันอุ้ยจับด้วยจับด้วยอ่า
แค่นี้ก็น่าจะ
อ่าอย่างนั้น
กลายเป็นเหลวไปแล้วนะ
อ่าถูถูอย่างนี้ก่อน
ไหนไหน อ่า
เพราะว่าแป้งมันเยอะ
เออมันต้องเหลวๆไง
ใส่ไปอีกเนาะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยตามสูตร
เร็ว
สูตรในอินเทอร์เน็ตนะครับเรามาทดลองให้ดูนะครับ
โอ้ ถ้าไม่ได้นี่ฮาเลยนะ
ว่า ว่าจะได้หรือเปล่า
มันเป็นกลิ่นอันนี้แม่ปุ๋ยอุ่นเตาแล้วนะคะร้อนละ
อ๋ออุ่นเตาแล้ว
ใช่ค่ะเปิดไฟร้อนแล้วก็เมื่อกี้พ่อบอมช่วยแม่ปุ๋ยคนนี่แป้งละลายแล้วแม่ปุ๋ยจะใช้ผ้าขาวชุบ
โอ้
ขอลองได้ไหม
น้ำมันพืช
ขอลองได้ไหม
อ่ะฮะ
อ่าแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้
อ่ามือต้องยกด้วยนะอ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
หมุน อ่า หมุน
อือหือ
ขอลอง
อ่าเร็วเลยเร็วเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องหมุนกดแรงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนิดเดียวอ่ะให้มันแบบประมาณโดนแตะนิดหน่อยลูก
อ่านี่ไง อ่าอย่างนั้นแหละค่ะไปเลย
อืมประมาณนั้นแหละ
แล้วไม่ต้องแตะพอแล้วใส่เลย
บอกแล้วว่าอย่าเยอะดูน้ำมันเยอะไกลจะเป็นทอดไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเป็นคนใส่เองเพราะว่ามันร้อน
ขอลองก่อนแม่ปุ๋ยลองก่อน
หนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นคนใส่ไส้นะเออร้อนแล้วเดือดปุดๆแล้วเนี่ย
อันนี้ร้อนแล้วใช่ไหมแม่ อ่ะอ่ะอ่ะลองดู
อุ้ยอุ้ยมัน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 เลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอ้าไม่ทันไรอ่ะเออนี่เออเอาใช้
ขอใส่ช้อนละกัน นี่หนูแย้มหนูแย้มนั่งลงก่อนหนูยิ้มอย่าเพิ่งใส่ไส้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
ใส่เลย
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ่ะใส่อ๋อใส่ไส้เลยเหรอ
ยิ้มแย้มใส่ไส้เลยใส่ไส้เลย อุ้ยหนูยิ้มพอแล้วอย่าใส่เยอะใส่แค่สองสามชิ้น
เอออย่าใส่เยอะใส่ อ่า
แย้มลงไปอีกนิดนึงนี่ไส้ข้าวโพดอ่า
อ่าใส่ข้าวโพดเอา
หนูแย้มใส่ข้าวโพดหน่อยหนูแย้มใส่
ข้าวโพด
เร็ว
ข้าวโพดหน่อยต้นหอมพอแล้วค่ะต้นหอมมีเยอะแล้ว
โอ้ตอนนี้คือแบบใส่แบบ
รวมมิตร
ได้ได้ค่ะ
โอ้ตอนนี้เดือดปุดๆแล้วดูดูดิ
ว้าว
หูยิ้มแย้มเดี๋ยวพูดนี่อย่าเพิ่งเดี๋ยว้เราเดี๋ยวเก็บไปกินข้างหน้า
โอ หนูยิ้มหนูแย้มเคยทำหรือเปล่าเนี่ยขนมครก ยังไม่เคยใช่ไหม
เคยเคยเคย
เคยแล้วเหรอ
เคยแต่ทำไข่คุก
เฮ้ย
ตอนนั้นไง
ใช่ไข่ครกใช่ค่ะ
อ๋อไข่ครกแต่อันนี้เป็นขนมครกเลยกลิ่นเริ่มหอมแล้วอ่ะ
เราต้องรอให้มันไม่ไหม้อ่ะขอบไม่ไหม้อ่ะ
เฮ้ย ดูดิดูดิมันเดือดอ่ะ
เราต้องรอให้ขอบไม่ไหม้ค่ะ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่ามันสุกแล้วเราจะเห็นตรงขอบขอบมันนะคะ อ่าเป็นสีน้ำตาลเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาล
อ่า อันนี้ยังไม่สุกเลยเห็นไหม
ไม่ไหม้สีไม่ไหม้
บางอันยำเผยยำรวมมิตรเพราะมันตกใส่
มันมีแบบไส้รวมด้วยนะอย่างตรงเนี้ย
มีไส้รวม
มีทั้งต้นหอมแล้วก็ข้าวโพดตรงนี้ก็มีแต่ข้าวโพดนึง
เออมันอาจจะอร่อยก็ได้นะ
ดูนี่ด้วย
หอมอ่ะ สูตรดูดิ
เฮ้ยหอมจริงกลิ่นจริง
กินไม่ไหมนิด
เฮ้ยเริ่มไหม้แล้วหรือเปล่าแม่ปุ๋ย
เออเราดูอันนี้ไหมอันแรกเนาะ
เริ่มไหมอ่าอ่าลองอันแรกอันแรกอันแรก
เฮ้ยไม่ติดเลยอะดูดิ
ไม่ติดเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยควันควัน
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นด้านข้างไหม
อุ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันควันฟุ้งไหน
นี่นี่เห็นด้านข้างไหมเอ้ยรอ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 ยังขาวอยู่ยังขาวอยู่รอ
เออขาวอยู่ขาวอยู่
มีหวังมีหวังมีหวังดูดูขอบขอบมันเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเกรียมเกรียมแล้วนะ
จริงเหรอว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนเฮ้ย อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
ต้องระวังนะต้องระวังเรามีน้ำตาลใช่ไหมแม่น้ำตาลผสมเกลือเหรอแม่ทำเนี่ย
ระวังระวังระวังค่ะระวังระวัง น้ำตาลผสมเกลือเนี่ยแป๊บนึงนะคะ
จะเอามาใส่ตรงนี้
แม่ปุ๋ยจะใช้มือ
อ๋อใช้มือเลยอย่างนี้อันแน
ขอโรยได้ไหม่
อ่ะลองชิมดูก่อน
วันนี้มันจะโรยเอง
ระวังร้อนนะแม่
ค่ะแล้ว เดี๋ยวแม่ปุ๋ย จะดูก่อนนะเช็คดูก่อนว่าแป้งมันสุกขังข้างในหรือยัง
น้ำตาลน้อย
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
สุกแล้วนะนี่ไง
ไม่ได้หวาน
โอ้ยสุกแล้ว
หนึ่ง
อืม ร้อนใช่ไหม ร้อน
ร้อน
เกลือนิด
<laughs> เป็นไงไม่อร่อยเหรอ
โคตรตลก
มันไม่หวานเลยอ่ะ
<laughs> จืดเหรอ
ก็ใส่น้ำตาลน้อย
เราใส่น้ำตาลตรงนี้กันไหม
อ๋อ งั้นเราต้องใส่น้ำตาลตรงนี้เนาะแต่มันก็อร่อยนะเหมือนเป็นขนมครกโบราณนะแม่
นี่นี่
แต่มันจืดจริงแต่มันจืดจริง
มันกรอบนะ
ถ้าโรยน้ำตาลอ่ะเพราะเพราะว่าโอเคถ้า
หวานก็ยาย
ถ้าโรยน้ำตาลก็อร่อยนะ
นี่โรยโรยอย่างนี้
หวานเพราะยังใส่น้ำตาล
นี่มาดูนี่
อ่ะอันนี้อันนี้เหรอ
โรยนี่
ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ
แม่ปุ๋ยโรยละ อย่างนี้นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวลองชิม
เป็นไง
อร่อยอะ
อืมถ้าโรยน้ำตาลเพิ่มก็อร่อยนะ
แล้วเปียกกินไส้อะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้เลย
อืมรสชาติดีนะ
อันนี้มัน
พ่อชอบไอ้
แต่รสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้นหอมอ่ะ
อร่อย
ต้นหอมเนี่ยอร่อย
งั้นเราใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงไหม
อ๋อแม่จะใส่ตรงนี้ใช่ไหมใส่เลยใช่ไหมอ่ะใส่ใส่เพิ่มนิดนึง
เนาะ เนาะ เราใส่น้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงมาน้ำตาลมาแล้วนะคะ
โอเค อือฮึนิดหน่อย
พอแล้วเนาะ
พอละพอละเยอะแล้วอ่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ
นี่หม้อเราร้อนอีกรอบแล้วนะคะเราจะทำเป็นรอบที่สอง
แล้วก็น้ำตาลคนเรียบร้อยแล้วอ่ะหนูย้ำใส
อันดับ่แรก นี่ยังจับอย่างนี้
จุ่มจุ่มจุ่มเลยไม่ต้องบิดก็ได้เพราะว่ามันเยอะแล้วนะเออ
อ่าฮะอ่าอย่างนั้นใส่ลงไปอีกค่ะ อ่าใส่ลงไปอีก ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่นิดเดียวใส่แค่นี้พอนะคะ
อืม
ให้ดูตรงกลาง
ไม่ระวังนะน้ำอ่ะจะหกนะนู่นอ่ะ
นะคะโอเคอ่าแค่นี้พอค่ะ
อ่าใส่ประมาณนั้นใส่นิดเดียวใส่ครึ่งนึง
ดู เอ๊ะหนูยิ้มเนี่ย
อ่าหนูยิ้มก็ตักได้อ่าไม่จับ
จับดีนะ
ตอนหนึ่ง
อ๋อหนูแย้มแค่นี้ค่ะใส่เหมือนหนูแย้มนะคะ
ดีเลย เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วก็ใส่ไป
ใช่ค่ะ
เออใส่ประมาณนี้
หมดเลย
อ่าฮะ
นี่เราไม่เกินไปไหม
เทลงไปเลยลงไปให้ตรงเลย
น่าจะเยอะกว่า
อ่
เออลงไปห
นี้
า
มดเลย
เนี่ยแม่ปุ๋ยจะเอียงนะยิ้มแย้ม
อ่ะแม่ปุ๋ยจะเอียงยังไงลองลองดูดิ
นี่เอียงอย่างนี้
นี่
เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยชึบโห อ่า
อ่ะให้มันใหญ่ๆ
อ๋อเหมือนร้านใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันจะได้บางๆไง
มันต้องมันต้องให้สุกจริงๆก่อนอ่ะมันต้องให้สุกเริ่มสุกๆอ่ะ
อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ่างั้นรอแป๊บหนึ่งตอนนี้มันเดือดแล้วเหรอ
อ๋อมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วค่ะ
ว้าว
อ่ะหมุนตอนนี้เลยเนาะหมุนตอนนี้น่าจะได้ค่ะ
อ่า แต่อย่าเราจุดประสงค์คือเราอยากให้บางใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยแต่ขนมครกมันก็ไหลไปด้วยอ่ะ
เออพ่อพ่อบอกแล้วมันกระทะเรามัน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 ไม่ติดไงมันเลยลื่นนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เนี่ยเขย่าเขย่าเอา
ได้อยู่นะ
โอ้โอ้
โอ้เขย่าดึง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 
โอ้
โอ้ยไส้ล่ะ
ดึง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 
ไส้
เฮ้ยไส้ไส้ไส้
ดึงดึงโอ้ยลืมไส้ยิ้มแย้มเร็วมันสุกแล้วลืมไส้
เร็ว
อ่ะ
เร็วใส่เลย
อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอระวังมือนะคะ
ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อยขายขายชิ้นละเท่าไหร่ดีคะ
แม่ปุ๋ยเร่งเร่งไฟ
หนึ่งบาท
ชิ้นละหนึ่งบาทเหรอคะ
สองก็ได้
เอาสองบาทโหกะรวยเลย
ตอนนั้นไปขายกำกำไรชิ้นละสองบาท
นี่มันเดือดปุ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 ดก่อน
โอ้โห โอเค น่าสนใจนะ
มันเริ่มเกรียมแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยเช็คดูก่อนโอ้เห็นไหมต้องระวังค่ะ
ต้องระวังนะหนูยิ้ม
แม่ปุ๋ยเช็คดูก่อนนะ นี่ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
โอ้ โหอยากกะไข่เลยอ่ะ
นี่มันกับไข่นกกระทา
ช้อนยิ้มลูก
อ่ะ
ของหนูยิ้มนี่ค่ะของหนูยิ้มนี่ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
อ่ะตักเลยคราวนี้หนูยิ้มไม่ตัก
โหไม่อ่ะ
โอ้ยไม่
โอ้ได้อยู่มันไม่ได้ไหมมันแบบกลิ่น
ได้อยู่เร็วแต่แม่ปุ๋ยเบาละแม่ปุ๋ยเบาละ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยมันบางๆน่าอร่อยอ่ะดูดิ
โอ้ยอย่างนั้นค่อยๆค่ะไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆอะไรเหรอ
โอ้ยโอ้ นี่มีแค่หนึ่งชิ้นเอง
ใส่หนึ่งชิ้นเลย
อ่ะหนูย้ำชิมดู
อ่ะ ไม่กินอ่ะยายจะใส่เพิ่ม
หนูยังอย่าเพิ่งใส่ค่ะ
อ๋อชอบต้นหอม
อ๋อ แต่นี้มันยังไม่โดนความร้อนนะคะอ่าลองชิมไหมคะ
อ่า อ่า
อ๋อ
ได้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 
อ๋อแบบยังไม่โดนความร้อนแต่มันสุกเลยใช่ไหมมันกินได้
ใช่กินได้กินแบบนั่นได้ค่ะ
กินได้กินได้ ให้ปุ๋ยชิมดูสิ
มาแม่ปุ๋ยจะลองชิมนะคะแบบนึงนะ
แบบไม่ใส่น้ำตาล
แบบไม่ใส่น้ำตาลเป็นไส้ข้าวโพดกับ
อืม
ต้นหอมนี่ดูข้างหลัง
ยำรวมเม็ด
ดูข้างหลัง
อืมกำลังสวยเลย
เร็ว หนูยังคิดว่า
เป็นไง
มันยังไม่
อืมมันก็หวานนะ
หวานนะฮะ
ป้าป้อมแต่มันขาดความมันอะแล้ว
ขาดความมัน
มันของกะทิอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
เราจะต้องเอาน้ำกะทิหัวกะทิใส่อีกเหรอ
ใช่เมื่อกี้แม่ปุ๋ยหางกับหัวไงไม่ได้หัวล้วนๆไง
อ๋อ อ๋อ
แต่มันก็อร่อย
มันอร่อยแล้วนะเมื่อกี้พ่อชิมแล้วแอบชิมแล้วอร่อย
เดี๋ยวเรา จะมาทำอีกรอบโดยที่ไม่ใส่น้ำมันเลยนะ
อืม แบบใส่น้ำตาลอร่อย
หรอ
ยังใส่น้ำตาลเอง
กำลังพอดีเลย
ร้อนนะคะ
ใช่ใส่น้ำตาลเอง
ร้อนหรอนี่ไงนี่ไงขอลองชิมนะอ่ะให้ดูให้
อืม
น้ำโรยน้ำตาล
ดู
อืม
ให้
เห็นไหมล่ะ
เรือน้ำตาลเงี้ยอร่อยเลย
มีแบบน้ำตาล
แอมเป็นคนโรยเองฝีมือแย้ม
อืมกำลังดีเลย
อืม
กินเลยเหรอฝีมือแย้มทั้งนั้น
อร่อยจริง อันนี้โรยนี่แบบไม่โรยน้ำตาลนะ
อืมนี่ไม่หนูแย้มเหรอ
อ่าเร่งไปแล้วนะ
อ่าอันนี้แม่ปุ๋ยเร่งไฟสุดเลยแล้วก็ใส่
เรา ดูนะไม่มีน้ำมันอยู่เลยนะคะ
อ่าจะเป็นยังไง
เกลือใส่ถ้วยมา
อ๋อมาดูค่ะ
ฮะ อ๋อ
อุ้ยดูสิแม่ปุ๋ยเร่งไฟสุดเลยนะ
อ่า
แป๊บเดียวเป็นสีใสๆเลย
อ่า
แม่ปุ๋ยจะเอียงแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นขนมครกโบราณ
อุ้ยสุกแล้วอ่ะสีใสๆเลยอ่ะ
เออแสง เฮ้ย เอออย่างนั้นแหละ <laughs> มีหมุนต้องใช้เทคนิคมือนิดนึง เว้ยเว้ย
อุ้ยลืมไปเลยไม่ได้ใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้าเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็ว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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อนุญาตอนุญาตช่วยใส่ผัก
อือหือ ใส่ใส่ฝั่งใครฝั่งนั้นนะไม่ต้องเอื้อมอีก
เออเออ
เร็วๆเลยแย้มอีกฝั่งหมดแย้มอีกฝั่งหมดรวยทุกอันเองเลย
ฝั่งหนึ่งนะ เพราะเดี๋ยวมันจะนั่น อือ
อ่ะเรียบร้อย
โอเคค่ะโอเคพอ
อันนี้
พอ
ค่ะพอค่ะ
หนึ่งอัน
นี่น้ำตาลใส่ไปเลยนะคะแม่ปุ๋ยใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ
เออใส่นิดหยอดนิดหน่อยเออน้ำตาลผสมเกลือใส่นิดหน่อย
ใส่ไปแล้วนะคะนี่
เกลือด้วยไหม
เออนิดเดียวนะลูกนิดเดียวนะเดี๋ยวจะเค็มเกินเฮ้ยเป็นแบบกิจกรรมยามว่างเนาะสนุกดีนะอย่างเงี้ย
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะมันจะเค็มเกินค่ะ ใช่ค่ะสนุกสนานลุ้นๆค่ะครั้งแรกเลยนะคะ
อันนี้แม่ปุ๋ยใส่น้อย
ดีใจอ่ะเด็กๆเกิดความภาคภูมิใจนะคะที่
อันนี้แม่ปุ๋ยใส่
อ่า
ตัวเองทำสำเร็จ
น้อยกินเองนะ
หม้อนี้คือหาซื้อได้แถวลาซาด้าใช่ไหมแม่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
อ่าลองไปค้นดูนะหม้อ
อืม ไม่แพงเลยค่ะ
ทำ
ทาโกยากิ
อะไรนะทาโกยากิอะไรอย่างงี้นะครับลองค้นดูราคาน่าจะหลักร้อยเนาะ
อืมพ่อบอมเอาเค็มๆมานะคะดูก่อนนะ
เพราะว่าเอาอีกเกรียมๆหน่อยนึงมันน่าจะอร่อย
อุ้ยยังไม่ได้ค่ะยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่ได้นะยังไม่
อ่ามันเค็มๆแล้วนะคะ
เดี๋ยวหนูยิ้มเร็ว
แล้วจะติดไหมนี่
ดูดูก่อนดูตรงนี้ดูตรงที่ขอบขอบมันแบบอย่างเงี้ย
พ่อไม่ติด
โอ
โอ้ยไม่ติด้นะ ไม่ติดนะคะไม่ติดนะไม่ติดนะดูนี่ดูนี่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด อืมเห็นไหมอย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำเอ่อ
ค่ะ น้ำมันก็ได้ค่ะ
น้ำมันเลย
ไม่เปลืองด้วย
ค่ะ
ใช่ไม่เปลืองด้วยปกติเขาขายเป็นคว่ำอย่างนี้เหรอแม่
นี่ช่วย
อย่างนี้แบบอย่างนี้
ลองดูสิปกติที่ตามร้าน
อย่างนี้
อ่าขายเป็นคู่เออใช่เขาเรียกว่าเป็นคู่
อย่างนี้เป็นคู่ คู่ สักห้าคู่หกคู่นี่แหละค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทเนาะอืม
สิบบาท อ่ะหมดละหมดละหมดละ
เอาอีกไหมอีกไหม
ถ้าเจ็ดคู่ก็
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็สิบสี่
โอ้
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเป็นไงแม่ปุ๋ย
หนึ่งหมื่นชิ้นก็หนึ่งหมื่น
ได้ กลิ่นอายของ ขนมครกโบราณค่ะ น่าอยู่นะคะ แต่มันไม่มัน <laughs> เพราะเราใส่แม่ปุ๋ยใช้หางกะทิรวมกับหัวกะทิ
อืม
ถ้าจะให้ดีเนาะน่าจะเป็นหัวกะทิเลย ที่เอามาใส่รวมกับแป้งอะ่ะ
อืม
ใส่ตาล
ยิ้มแย้มก็สนุกสนานได้ประสบการณ์แล้วก็คือทั้งครอบครัวเลยนะ สนุกสนานลุ้น
อืม
คือลุ้นว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ตื่นเต้นกันไปนะคะ
อ่า โอเค งั้นก็เดี๋ยวยังไงรอดูนะครับว่าเมนูต่อไปของเรา จะทำอะไรกันอีกนะครับ งั้นวันนี้นะครับพ่อบอมแม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มแย้มขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย